มันมือเสือทำอาหารได้หลากหลายนะคะ ทั้งอาหารคาวและอาหารหวานค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ หนึ่งก็จะพาท่านผู้ชมมาทำเมนูของหวานค่ะ นั่นก็คือบวดมันมือเสือค่ะ ส่วนผสมของบวดมันมือเสือของเราก็จะมีมันมือเสือนะคะ กะทิมะพร้าว น้ำตาล เกลือ เมื่อเราได้มันมือเสือมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องจากเราขุดมาจากใต้ดินนะคะ ก็จะมีเศษดินเศษอะไรติดนิดนึง เราก็จะต้องนำมาล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้มีดนะคะ จะใช้มีดสองคมหรือมีดทั่วไปก็ได้ค่ะ ปอกเปลือกของเขาออกนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำมันมือเสือมาหั่นเป็นชิ้นพอคำสำหรับการทำขนมของเราในวันนี้นะคะ ชิ้นเล็กก็สุกเร็วค่ะ แต่ถ้าเกิดเราหั่นชิ้นใหญ่ก็จะสุกช้านิดนึง มันมือเสือจะมีอยู่สองชนิดค่ะ คือสีม่วงปนสีขาวแบบนี้ นิยมนำมาทำขนมหวานหรือนึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นมันมือเสือชนิดที่สีขาวล้วนนะคะ ท่านผู้ชมจะนิยมนำไปทำอาหารคาว เช่น แกงเลียง แกงส้มนะคะ หลังจากที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำมาล้างมันมือเสือค่ะ เพราะว่าเขาจะมีลักษณะเป็นเมือกลื่นๆนะคะ เราจะล้างให้สะอาดเลยค่ะท่านผู้ชม หรือจะนำไปแช่น้ำเกลือทิ้งไว้ก็ได้นะคะ แต่อย่างที่บ้านก็จะล้าง สี่ห้า น้ำค่ะ ล้างให้เรียบร้อยเลยนะคะ มะพร้าวนะคะ ถือเป็นส่วนประกอบสำคัญ เพราะเราจะใช้น้ำกะทิสดค่ะ ในการทำขนมหวานวันนี้ แต่ถ้าบ้านไหนนะคะ ไม่มีก็สามารถใช้กะทิกล่องก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่างที่บ้านนะคะ ก็มีมะพร้าวอยู่ ก็จะใช้วิธีการขูด แล้วก็นำมาคั้นกะทิค่ะ หลังจากเราคั้นกะทิสดเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำหม้อตั้งบนเตาแก๊สได้เลย เราไม่ต้องรอให้น้ำกะทิเดือดนะคะ เราจะใส่มันมือเสือที่หั่นไว้ลงไปต้ม เราจะใช้ไฟกลางๆนะคะ ในการเคี่ยวให้มันมือเสือของเราสุกค่ะ หลังจากที่เราใส่มันมือเสือหมดแล้วนะคะ ก็ปิดฝาหม้อไว้ ทิ้งไว้สัก สามถึงสี่ นาที เราก็มาคนดูสักครั้งหนึ่งนะคะ ระยะเวลาในการรอให้มันมือเสือสุกจะไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าลักษณะของการหั่นชิ้นนั่นเองค่ะ ถ้าชิ้นเล็กก็สุกเร็ว แต่ถ้าเกิดชิ้นใหญ่ก็จะสุกช้านะคะ เราจะรอให้มันมือเสือสุกก่อนแล้วถึงจะใส่เครื่องปรุงต่างๆนะคะ วิธีทดสอบว่ามันมือเสือของเราสุกหรือยังนะคะ ก็ตักขึ้นมาแล้วใช้นิ้วกดดูค่ะ ตอนนี้นะคะมันมือเสือของเราสุกแล้ว ก็ใส่เกลือป่นนะคะ กับน้ำตาลทรายลงไปค่ะ คนให้น้ำตาลกับเกลือนะคะ ละลายเข้ากันดี จากนั้นเราจะเคี่ยวต่ออีกสักครู่นะคะ เพื่อให้ความหวานซึมซับเข้าไปในเนื้อมันมือเสือ เคี่ยวต่อไปไม่นานนะคะ ตอนนี้เราก็ได้มันมือเสือพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ บวดมันมือเสือของเรา รสชาติก็จะหอมหวานมันค่ะ เวลาเราเคี้ยวมันมือเสือก็จะหนึบๆนะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูที่นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้บ้างนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ